พี่น้องเอ๋ยน้ำเปลี่ยนสีดีกี่ขึ้น ขึ้นลงคอสังมาไง มีงานน้อยงานใหญ่หากบ่มีสิ่งมูนีสีสันห่างบ่ย่างกายเดนอง มากินดีคักหาย บ่เปิดนายน้องแหน่งสังยามเมามาเสียงดังผู้เพิ่นฟังบ่เป็นกาว รีดเหล่าข่าวย้ำมันคืม บ่มีกลัวเห็นแล้วไป ว่าแต่โตนี่ใหญ่ เป็นไปเบิดเด้อสู่บ้านมังหารกล้าท่าต่อยตีเด้น้อง ยามเมามาจนปนปีแผ่นดินไงปั่นไฟเผาซุ่มคนเมา สนลืมเลือนน้ำเปลี่ยนสีดีกี่พุง กลืนลงพุงลงใส่ตับไต บ่เหลืออยู่ เออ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  มันเป็นหน้าหดหูผู้มองเห็นบอกว่ารับบ่ได้ คือเป็นหายนายผู้ทำ ผู้ผลิตยังตอกย้ำสังคมต่ำขาดความดีเอาภาษีมาบังตาอ้างเหตุผลนำมา ใส่ มีงานใส่ไปถึงอันเป็นสีสัน บ้านเออเพิ่นว่าเออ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  สีขาวแดงสังมีคาสัตว์ลงไปแต่ละกง ลงถึงท้องพองกะบาย จากว่าน้องและอาย หากได้ใส่บ่มีหนีสิบสองปีก็ยังเมา คิดเบิ่งเอาสมัยนี้ อ่านมือขึ้นนี่บ่แม่นสิบสองปีได้แม่หกปีตอนนั้นพากันกินเหล้าอยู่หน้าเวทีผู้คา บอกเคยมีแต่หลังพุ่นบุญปางใดคือทรงมวล เออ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  บ่มีแนวให้ปั่นป่วนนั่งฟังละโมจนหอดมือเศร้า บ่เศร้าไว้ดอกเคิงคืน สุมือนี่ถึงพองลากของเถินพองวิ่งแลนหนีความตายสังคมไทยสิยอมรับ สังคมไทยสิลำลูกตำไฟกองหาง ไอสิมาเป็นคนรุมสังคมไทย ให้พ้น บ่วง มนุษย์เราเป็นบาปวงปวงชาวไทย ใจเจ้า เพียน ดีกรีเพียนเปลี่ยนขาคน ละนอดี เมื่อนี้วันนรงค์สิไปสมัครการสมัครงานเอาอาจารย์เต้ยสละละ เสียงลำที่ดังก้องกังวานเสียงลำที่ดังก้องกังวานทั่วถิ่นอีสานบ้านนอกบ้านนา ชาวพุทธและอยู่ทั่วโลกาชาวพุทธอยู่ทั่วโลกามารู้จักศีลห้าเพื่อขัดเกลากายใจ ปานาอย่าได้เบียดเบียนกัน ปานาอย่าได้เบียดเบียนกันสามัคคีเท่านั้นขัดแย้งกันไม่เอาเอามีเมตตากรุณาต่อเจ้ามีเมตตากรุณาต่อเจ้า ชีวิตนั้นของเขาอย่าให้เสียน้ำตา อธินาลักอิทธิพล อธินาลักอิทธิพลเอาทรัพย์สินของคนโดยไม่เจตนาทุจริตโกงเมืองกินบ้านทุจริตโกงเมืองกินบ้านตลอดคอร์รัปชัน อยู่ในชั้นอธินา กาเมสุเมชาหยุดคิด กาเมสุเมชาหยุดคิดละผู้ที่ทำผิดโดยไม่เจตนาจะปล่อยเป็นที่ของชาวบ้านจะปล่อยเป็นที่ของชาวบ้านทำผิดศีลผิดธรรมเขาเรียกนี้กา มา มุสาสำรวมจิตสำรวมใจมุสาสำรวมจิตสำรวมใจจะพูดจากเราได้สังวรไว้เถิดนะ พูดคำหยาบส่อเสียดจะเดือดร้อนพูดคำหยาบส่อเสียดจะเดือดร้อน เราควรพึงสังวรก่อนพูดก่อนจา สุราเมลัยไม่เอาเฮ้ยสุราเมลัยไม่เอาและเลิกของมึนเมาอบายมุขอันตรายอย่าลงผิดยาเสียติจะวอดวายอย่าลงผิดยาเสียติจะวอดวาย มีชีวิตก็เหมือนตาย หมดความหมายเมื่อมรณะ ละจังว่ามา มาเต่าละมาโฮมาเต่าละมาตุ่มมาตอมมาหากอมมักสินนาไว้บ่เบใดมันเสื่อมสูญคำสอนว่าพระพุทธศาสนาเสมันแก่น ชาวพุทธเป็นแก่นรักษาไว้ ต้องไปสมัครการสมัครการแห่งกรุงรัตนานคร
พี่น้องเอ๋ย ลำบ่ท่านจบเรื่องเวลาหากมาไล่ว่าอยากไกลพี่น้องเวลานั้นหากไล่มาหน้าก็การห้องศิลป์ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทุกช่องทางเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับโอกาสนี้พี่น้องกินข้าวแซ่บนอนหลับทับทายสะดวกงวกไปใส่พ่อแต่เงินเดินแต่ขวาพ่อแต่ทองสุขีมีสตังค์ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
บ่เต้ยมันผิดผู้ใด บ่เต้ยมันผิดผู้ใด ผมไม่อยากเตย